สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายเออโอ้โหสบายสบายนะ เออนะพักผ่อนนะ
ซับแรงมากจริง
เราทำด้วยใจ
หน้าหน้าตาเราต้องทนุถนอมนะครับพรีเซนเตอร์ผิวหน้านะครับเนี่ย
ใจ ผิวหน้าเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
ดีมากนะ แต่เนี่ยซับแล้วเอาไปทำอะไรดีแล้วเนี่ย
อะไรนะ
โอ้ยนน
ตายแล้ว
โอ้โห
ตายแล้วว่าเราไม่ได้หวังอะไรแค่หวังเป็นพวงเป็นพวงแบงค์ไม่ใช่ โอ้มันพวงแบงค์เลยเท่านั้นเองนะ
สนุกสนานมาก
อ๋อยังไม่ยังไม่หมดนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ของ
อยากได้กันอีกนะลิสซับเลยฮะอ่า โอ้โหน้องๆบอกอยากจะซับด้วยตัวเองน่าจะมีเล่นเกมแข่งกันใครชนะได้ซับหน้าลิสอย่างเงี้ยนะโอ้โห นะแล้วได้
พอดีว่าพอดีว่าไม่ได้เปียกแต่หน้าครับเปียกไปทั้งตัว ผมต้องซับหลายคนแล้ว
โอ้ยเช็ดทั้งหัวยันง่ามนิ้วก้อยเลยเดียว
ไม่ไม่เบานะ
ฮะ
ไม่เบานะ
ไม่เบาเขาเรียกว่าพลีชีพเลยยอมพลีชีพให้แฟนคลับนะคนอย่างลิศเนี่ยนะ
ไม่เบาครับหนักห้าห้าโล
อ้าย
เอาคนละเบา
อ่ะมาคุยกับฤทธิ์กันนิดนึงดีกว่านะครับ
ครับคุยมากๆก็ได้ครับ
ซึ้งๆสนุกๆไปแล้วนะครับ มุกก็เพลาๆบ้างนะครับ
เลยก็
อ่ะพี่เป๊กก่อน
อ่ะแน่นอนนะฮะถามก่อนเลยว่าฤทธิ์ครับมาวันนี้ก็มากับรายการรถโรงเรียน
ครับ
ศิษย์เก่าโรงเรียนอะไรครับฤทธิ์ครับ
ของฤทธิ์ครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ
นี่แฟนคลับตัวจริงตอบได้หมดเลย
ได้หมดเลยก็ได้ข่าวว่ามาโรงเรียนกับเราเคยกลับไปคืนสู่เหย้าแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับไปโรงเรียนฤทธิ์
ฤทธิ์เรียนอยู่กี่ปีครับที่สาธิตครับ
เอ่อหกปีครับ
ครับ
ตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกเลยครับ
เออ
ใช่
นานทีเดียว
เรียนหกปีมีแฟนกี่คน
เกือบไปนะเนี่ย
เกือบแล้วเนี่ย
เกือบไปใครอยากรู้ไปถามหลังเวทีพี่โอ๊ครู้
เออ
พี่โอ๊ครู้ด้วย
เราไม่ถามเรื่องวงในเราไม่ถามถามทั่วไปแล้วกันบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างที่ไปกับรถโรงเรียน
อบอุ่นมากครับวันนั้นนะครับทั้ง คือก็ดีใจที่แบบกลับไปแล้วได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากอาจารย์นะครับจากน้องๆในโรงเรียนเองนะครับก็คือรู้สึกว่าดีใจที่ เขาเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเห็นเราเป็นแบบว่าเป็น เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งในโรงเรียนเขาหลายๆคนในโรงเรียนก็เอาเราเป็นไอดอลเอาเราเป็นแบบอย่างอะไรแล้วก็ดีใจตรงนั้น
น่าภูมิใจนะ
ครับปลื้มนะแล้วได้คุยกับเพื่อนๆไหมที่แบบเพื่อนๆมีโอกาสได้ดูเราออกทีวีไหมอะไรเงี้ย
อ๋อไม่ค่อยคุยครับช่วงนี้เพื่อนทิ้งไปหมดแล้ว
แปลว่าเผาเพื่อนไว้เยอะ
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาด้วย
ไม่ไม่ค่อยได้ติดต่อกันมากกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นทำงานแล้วเพื่อนก็แบบว่าพอสอบเพื่อนเขาสอบบ่อยครับแล้วเพื่อนนี่ก็ถ้าเกิดเพื่อนจริงๆก็คณะแพทย์มขโอ้ยอ่านหนังสือกันทั้งวันชีวิตก็มีแต่หนังสือหนังสือครับ
ช่วงนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยแล้วก็ห่างกันไปนิดนึงนะครับมาคุยกับฤทธิ์ต่อเรื่องโรงเรียนนะครับ
ครับ
หลังจากที่ไปเยี่ยมกับรายการรถโรงเรียนแล้วนะครับได้มีโอกาสกลับไปที่สาธิตอีกครั้งบ้างไหมครับ
เอ่อได้มีโอกาสกลับไปไหมเหรอครับ
ครับ
ได้กลับไปยังอ่ะ รู้สึกว่ายังยังไม่ได้กลับไปครับแต่ว่าถ้าเกิดก่อนหน้านั้นที่จะไปรายการโรงเรียนเคยกลับไปแล้ว
ยังไม่ได้กลับไป อ่า เราก็ไปเยี่ยมบ้างเหมือนกัน
แต่ว่าหลังจากโรงเรียนไม่ได้กลับไปแต่ว่าได้เป็นแบบว่าติดต่อกับอาจารย์อะไรอย่างนี้แทนกับอาจารย์กับน้องๆแทนครับ
ครับ อืม อ่าก็ถือว่าเป็นศิษย์ที่น่ารักตลอด
อืม
ครับ
ใช่ครับ
นะครับมีคำถามหนึ่งนะครับน้องๆแฟนคลับต้องอยากรู้แน่นอน
จ๋า ครับ
สมัยเรียนเนี่ยสมัยเป็นเด็กชายเรืองฤทธิ์เนี่ย เป็นเด็กแบบไหนครับเออ
ใช่ สมัยเป็นเด็กชายเรืองฤทธิ์นะครับ
เด็กเรียนหรือเปล่า หรือว่า
เด็กเนิร์ดป่ะเป็นแบบหมอโอ๊คหรือเปล่าคือเตะบอลเตะไม่เป็นเล่นแต่ตะกร้อ
เออเด็กนะ โอ้โห ลูกบอลที่ไหนตกพละตลอดนะครับแต่ท็อปเลขนะครับแบบนี้เปล่า
เออ นี่นะเฮ้ย
เหมือน
เหมือนขี้คุยว่ะ
เออเหมือนโม้นะเมื่อกี้เออ
แล้วขนาดขี้คุยแต่พูดเฉยๆพูดลอยๆครับพูดให้เข้าใจ
พูดเฉยๆพูดลอยๆครับผ่าน
คุณเข้าใจ
นะอะไรอย่างฤทธิ์เป็นเด็กแบบไหน
เด็กของฤทธิ์ไม่ใช่เด็กเรียนครับเป็น
ไม่ถึงกับเรียน
เป็น ไม่ค่อยไม่ได้ไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กเรียนแต่ว่าเป็นเด็กที่
เออไม่เด็กเรียนเด็กเลวเออใช่ใช่
แรงอ่ะ
นัดนัดนัดเคลียร์หลังเวทีได้เลยนะ โอ้โห นี่ไปกอดเขาแฟนคลับเขาห่วงนะเออ
ไอ้จ๋าไอ้จ๋า
เอะอะกอดเอะอะกอดได้ไง
โยนโยนโยนป้ายไฟเลย ไม่อ่าไม่ใช่เด็กเรียนครับแต่ก็ไม่ใช่แต่ก็ไม่ใช่เด็กที่ไม่สนใจการเรียนครับ
อ่ะ ก็ไม่ถึงกับเด็กเรียน เออก็ไม่ได้เด็กเกเรอะไร
คือแบบว่าเรารู้ตัวว่าเราแบบว่า เป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนแบบ
อืม
friendly
เป็นคนแบบสนุกสนานไม่ค่อยชอบจมอยู่กับการนั่งเรียนทั้งวัน
อืม
อ๋อ
อ่า
อะไรเงี้ยเออเราก็ต้องมารับผิดชอบกับการอ่านหนังสือสอบแทนนะครับ
ครับ อืม
เออ
ก็เอ่อทำให้แบบว่าก็คะแนนก็ดีอะไรเงี้ยสอบเข้าคณะได้
อ๋อ นี่สอบเข้าคณะแพทย์ได้ก็ไม่ธรรมดา
เห็นไหม
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับก็สอบเข้าได้เป็นคนแรกของโรงเรียนนะครับ
เออ
โอ้โอเค
แนะนำนะ
คืออยาก
ไปอยู่ไปอยู่ด้วยกันและสร้างความสนิทชิดเชื้อได้
ครับ โอเค
นิสัยเหมือนกันมากเลย
เฮ้ยรุ่นน้องคณะเราเราเต็มที่อยู่แล้วอ่า
เออ
โอเค
อ่ะนะครับก็ถือว่าตอนนี้ก็คือพูดถึงเรื่องราวของฤทธิ์ไปแล้วนะครับแต่วันนี้ฮะฤทธิ์ครับบรรยากาศที่มาเจอกับสาวๆเชียงรายคนเชียงรายวันนี้เคยมามาก่อนไหมเชียงราย
อืม ใช่
เชียงรายที่เคยมาไหมครับ
ยังไม่เคยเลยนะครับ
ไม่เคยเลยนี่ครั้งแรกที่มาเจอแฟนคลับที่นี่เหรอ
หลายคน ตอบแบบประชดประชันและน้อยใจมากบอกว่าไม่เคยมาเลยนะครับก็ถือว่าดีแล้ววันนี้ที่ได้มาเจอกันนะครับเพราะว่า
เป็นไง ครับ
แฟนคลับเนี่ยอาลิพูดเป็นภาคเหนือนะลิพูดเป็นภาคนะภาคเหนือนี่น่ารักมากนะครับ
เออ ครับ
ครับผม
ที่ได้ไปบ่อยสุดก็คือเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่เนี่ยจะน่ารักแบบไปต้อนรับตามสนามบินอะไรเงี้ยเออเขาก็แบบว่ามีพิธีรีตองของเขา
ครับ เออ
ครับ
พอเราเราลงจากเครื่องมาปุ๊บเนี่ยจะตั้งแถวเป็นขบวนนะครับ
ครับ โอ้โหถึงกับแห่กัน
โอ้
จริง
เลยเหรอ
ตั้งแถวเป็นขบวนเสร็จปุ๊บร้องเพลงชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยสิอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็จะมีจะมีหัวหน้าแก๊งเอาดอกดาวเรืองมาคล้องคอให้
เออ ต้อนรับดี ขนาดนั้น
ครับ
ประหนึ่งก็เป็นสสประมาณนั้นนะครับก็งงอยู่ว่าเรามาทำอะไรมาร้องเพลงหรือว่ามาหาเสียงนะครับ
เลยเหรอ เออ ครับ เออนะพอออกประตูปุ๊บเสิร์ฟขนมจีนน้ำเงี้ยวให้
<laughs> ใช่แต่ที่นี่ก็
ขนาดนั้นเลยนะ
ใช่ที่นี่ก็น่ารักภาคเหนือก็มีมาจาก
เออน่ารักมากนี่ไงถึง
นี่ไง
นั่นไง
ไหมล่ะถึง
เห็นไหม
มา
ไหมล่ะ
พอพูดปุ๊บมา
เห็นไหมครับว่า
ครับขอบพระคุณนะครับ
พี่โอ๊ต
เอาไม่ได้เหรอ
แรงเห็นไหมอยู่ด้วยกันได้
แกล้งน้องตลอด
อ่า
อ่า
อ่ะ
เลยเลยเลยนี่นี่
รับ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 ก่อนรับก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รับของเลย
อ่าเดี๋ยวคุยกันต่อ
บอกแล้วนี่สาวเชียงรายไม่ได้สร้างภาพใดทั้งสิ้น
โอ้โห
ไม่ได้สร้างภาพอะไรทั้งสิ้น
แต่พอพูดถึงเรื่องนี้เอาอยู่ เอาให้เห็นกันเลยให้เห็นกันเลยนะฮะเมื่อกี้ก็มีให้กันหลาย ๆ อย่างเลยเดี๋ยวเป็นแฟนคลับลิศนะครับผม
นะครับ แต่จังหวัดเชียงรายเนี่ยนะครับถึงแม้ฤทธิ์ยังไม่เคยมานะครับแต่มีเพื่อนร่วมรุ่นเดอะสตาร์ท่านหนึ่งนะครับก็เป็นศิษย์เก่าจังหวัดเชียงรายเหมือนกันนะครับเป็นเด็กเชียงรายเลย
ครับ ใครครับ
ใครเอ่ยพี่เซนนั่นเองโอ้โหเรียกพี่เต็มปากเต็มคำครับ
เออ มีเซนเดอะสตาร์แล้วก็เมื่อกี้คุณบีบีกับคนนี้ด้วยเชียงรายเหมือนกันจูเนียร์ครับกับจูเนียร์ครับอ่า
พี่เซน อ่าน้องเซน ใครครับจูเนียร์ด้วยอ่า เป็นยังไงครับ
คนเชียงราย
ทั้งเซนทั้งจูเนียร์ฝากอะไรมาบอกสาวๆชาวเชียงรายบ้างครับฤทธิ์ครับ
เซนฝากเซนกับจูเนียร์ฝากมาบอกคิดถึงมากเขาอยากมามากแต่ว่า
ครับ
เออ
เขามาไม่ได้นะครับเขาก็เลยส่งฤทธิ์มอบดวงใจดวงใหญ่ๆมาแทน
ครับ
เอ
โอ้โหเต็มอิ่มเลย
อ รับไว้เต็มๆรับไว้เต็มๆนะแต่ว่า
ครับ
ครับ
อ่ะ ยังไงวันนี้นะฮะก็
ครับ
ยังไม่หมดแค่นี้เพราะว่ามีพี่ชายสองคนเลยใช่ไหมที่อยู่ที่นี่นะครับมีพี่ชายน้องชายแต่ว่าผมก็มีพี่ชายคนหนึ่ง
ครับ ใคร
อยู่ในรายการรถโรงเรียนของผมซึ่งเสียงดีมากแล้วก็อยากจะเห็นสักครั้งมาถึงเชียงรายทั้งทีเนี่ย
ใครครับ โอ้โห อืม
ได้มาร้อง featuring กับลิศเนี่ยจะได้ไหมกับพี่ที่เขาเป็นหมอเหมือนกันด้วยอ่ะ
เราจะ featuring โชว์บนเวทีนี้เลยเหรอครับ
เอ อ
งั้นเลยนะ
วันนี้ผมเลยอยากจะให้พี่โอ๊คนะฮะกับลิศเนี่ยมาร้องเพลง
ครับ
featuring กันแฟนคลับโอเคไหมครับ
โอ้โห
โอเคไหมฮะ
เอา
ยากเลยนะเนี่ย
เอาเพลงแบบว่าเบาๆ soft ๆหรือว่าอยากจะได้เพลงเต้นเพลง dance ดี
พี่โอ๊คก็ไม่ได้เตรียมพร้อมเลยเท่าไหร่ฝากครับ
เอ๊ โอเคอย่างนี้งานครับ
โอ้ย
ว่าไม่ดีเอาเป็นเพลงเต้นแล้วกันเพลงสนุกสนุกนะทุกคนก็อย่าลืมก็ให้กำลังใจเขาลุกขึ้นมาเต้นกันเต็มที่ได้
แหม โอ้ย โอเค อ่าให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
นะครับไม่งั้น อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าพี่โอ๊คหรือลิศใครจะแน่กว่ากันเชิญชม
อ่ะ